สวัสดีครับ อู่สาโรจน์นะครับเคาะพ่นสีดามกระบะดามกระซีนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูงานดามกระบะฟอร์ดแค็บนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ผมชอบมากนะครับ เวลาดามเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านในคือมันซ่อนรูปครับ แต่ว่าก่อนจะยกกระบะเนี่ยเราจะถ่ายรายละเอียดทุกอย่างให้ลูกค้าดูนะครับ ให้เราเล็งระหว่างกระบะกับหัวเก๋งนะครับ นี่คือกระบะนี่คือหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ให้เรามาข้างหลัง ให้เรามาเล็งดู ซ้ายขวานะครับ เราจะสังเกตว่าข้างซ้ายเนี่ยมันโผล่เยอะกว่านะครับ แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัว ถังน้ำมันนะครับ หรือว่าสายหายใจนะครับ อีกสายหนึ่งเนี่ย ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยน กระบะหรือเปลี่ยนเปลือกในศูนย์ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนยกลูกกระบะหรือว่าเปลี่ยนเปลือกให้นะครับ นี่ ที่เขาประกอบมานะครับดู ไอตัวสายเนี่ยมันขาดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ฉีกเลยนะครับ เนี่ย แต่ว่าซุ้มล้อบังอยู่ก็เลยไม่เห็นเห็นไหมครับก่อนที่เราจะถอดว่าเราเห็นก่อนนะครับ มันฉีกนะครับ เนี่ย ด้านบนก็แตกครับตรงนี้ แล้วก็ตามพื้นด้านล่างไหม้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แต่ผมจะให้ดูผมจะส่องไฟฉายขึ้นไปข้างบนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรอยไฟไหม้ตามพื้นเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่หน้าสุดด้านหลังเลยนะครับเขาไม่ได้ฉีดสีกันสนิมให้หรือว่าฉีดหรือว่าทาสีให้ครับ เนี่ยดูครับรอยไหม้ ทุกคานเลยนะครับ เนี่ยดูครับ แล้วก็คาน นี่ครับไหม้เหมือนกัน นี่ด้านหน้าฝั่งขวานะครับ ก็คือไหม้หมดเลยเขาไม่ทาสีหรือว่าฉีดสีกันสนิมให้นะครับ เดี๋ยวจะยกกระบะนะครับ แล้วก็ถอดแม็กไลเนอร์แล้วเราก็จะ ให้ลูกค้าดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ถอดกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับ แบบนี้ไม่ได้จะได้เห็นชัดหน่อย อาจจะเปลี่ยนซีกมาแล้วนะครับ เนี่ย การเก็บงานเขาเจียดีอยู่ แต่ว่าไม่ได้พ่นสี กันสนิมหรือทาสีดำให้ลูกค้านะครับไหม้หมดเลย แบบนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยน นี่นะครับ ไหม้ไปสุดนู่นเลย นี่ครับ แล้วก็เนี่ยขันน็อตไม่แน่นนะแหวนยังหมุนตามอยู่เลย แล้วก็มีไอตัวปลั๊กแตกนี่นะครับ นี่ปลั๊กแตก ดามกระบะยังไงให้เหมือนไม่ดามนะครับฟอร์ดนะครับฟอร์ดแค็บดูเลยนะครับดามกระบะสวยๆเนียนๆเนี่ยเคยมาทำอันนี้เป็นคันที่2แล้วนะครับ ลูกค้าแนะนำต่อมา ดูดามกระบะ ยังไงให้เหมือนไม่ดามนะครับ ไม่ได้ใส่เหล็กบะลึงพึงพืชเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ซ่อนรูปอยู่ในกระบะหมดเลย แล้วก็ไอ้น็อตตรงนี้ที่เห็นไหมครับเนี่ยที่ผมฉีดสีดำเนี่ยมันเป็นสีกันสนิมนะครับเนี่ยสีโยตันกันสนิมฉีดตามหัวน็อตไว้ให้หมดเลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆเลยครับ ดามกระบะยังไงให้เหมือนไม่ดามครับ ทุกอย่างเนี่ยคือซ่อนรูปอยู่ข้างในหมดเลย ตาม step เลย1 2 3นะครับ เสาก็อยู่ด้านในหมดเลยโอ้ลูกค้ามาเห็นลูกค้ายังบอกเลยว่าโห ไม่เคยเห็นนะครับ แบบว่าสูตรแบบนี้นะครับ ก็คือดามตามกระบะตามรูปมันนะครับ ตามที่รับน้ำหนักเลยมันต้องดามอะไรแบบไหนมันมีวิธีอยู่ครับ แต่ผมบอกเลยว่า ดามยังไงให้เหมือนไม่ดามนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจงานดามกระบะนะครับ จะมีเฟซมีไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สามารถติดต่อก็มาสอบถามได้ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้งานป้ายแดงหรือว่างานทรุดแล้วนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่านัดลูกค้าตอนเที่ยงมาเอารถแล้วนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เชื่อม คานด้านล่างเนี่ย พื้นกระบะไม่ไหม้ด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าเข้าอู่ประกันมานะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนกระบะให้ไหมนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ กระบะลูกเนี้ยลูกค้าคิดว่าแบบ นึกว่าเขายกเปลี่ยนให้ไง แต่ที่จริงอะเขาไม่ได้เปลี่ยนกระบะให้ เขาเปลี่ยนแค่เปลือกซ้ายขวานะครับ มันเป็นแบบ body สวมเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็ไม่ฉีดสีกันสนิมหรือว่าทาสีให้เลยนะครับ ก็ปล่อยไหม้ ตามพื้นตามตะเข็บต่างๆนะครับ นี่เป็นขั้นตอนเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยเวลาเราเชื่อมหรือว่าเราเจาะสว่านเนี่ย มันจะมีพวกเศษขี้เหล็กขี้อะไรพวกสนิมบนรถนะครับ เราก็ไล่เป่าลมออกให้หมดนะครับ พอเป่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผ้ามันหมาดๆเนี่ยเช็ดให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะสวมแม็กไลเนอร์นะครับ เราเช็ดให้เลยนะครับ เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยตอนขับรถเข้ามาเนี่ยเพิ่งออกจากศูนย์มาเลยนะครับ ก็ไม่ได้เช็ดหรือว่าไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้เราก็เก็บงานให้นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เช็ดหรือว่าปล่อยให้มันเป็นพวกเศษสว่านพวกที่สว่านที่เหล็กอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะผุได้นะครับ เพราะว่าเราเชื่อมเนี่ยเราไม่เชื่อมกระบะลูกค้าแน่นอนครับ ไม่เชื่อมเนี่ยหมายถึงว่าพื้นกระบะลูกค้าเนี่ยไม่ไหม้แน่นอนครับ เราจะเน้นกระบะเดิมๆหรือว่า สวยๆนะครับ จุดที่สำคัญเพราะว่าถ้าไหม้เนี่ยเราจะไม่เชื่อมนะครับ นานๆจะมาทีนะครับ ดามฟอร์ดเนี่ยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาไม่ค่อยเอามาบรรทุกกันนะครับ แต่ก็มีบางคนที่เอาฟอร์ดมาบรรทุกนะครับ แล้วคราวนี้มันจอดไว้ 3-4 วันอย่างเงี้ยเวลาถ้ามันฝุ่นขึ้นเงี้ยเราก็เลยจะต้องทำความสะอาดนะครับ ล้างรถให้ลูกค้าก่อนส่งรถลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เข้าใจอยู่เพราะว่าไม่มีแบบนะครับ อันนี้เราเพิ่ง ดามคันที่2นะครับ เป็นพรรคพวกแนะนำมานะครับ ส่วนมากเนี่ยนานๆที่จะมีฟอร์ดเข้ามาดามนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าทิ้งตัว รถไว้นานหรือว่า 3-4 วันมันมีฝุ่นขึ้นเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดเพื่อก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านนี้น่ารักมากเลยนะครับ ถามว่าจะเอาเงินก่อนไหม เงินผมพร้อมนะ ช่างจะเบิกเงินก่อนหรือเปล่า เราก็เลยบอกลูกค้าว่าไม่เป็นไรครับ เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ก็ได้ ว่าลูกค้าเนี่ยชอบงานที่นี่มากเลยนะครับ ว่า1เรื่องความละเอียด 2วิธีการดามแล้วก็งานรับประกันนะครับ รับประกันจนกว่าเหล็กจะผุขนาดลูกค้ามาเห็นลูกค้ายังบอกเลยโหทำไมดามสวยจังเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเนี่ย ก็คือแนะนำมันกันมาอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจงานดามเนี่ยก็ติดต่อเข้ามานะครับ จะมีไลน์มีเฟซอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ